สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับการไขข้อสงสัยระหว่างคำศัพท์สองคำที่เราพบเจอในหนังสือมินนาโนนิฮงโกะ โดยวันนี้ค่ะเรามีศัพท์สองคำที่น่าสนใจนั่นก็คือคำว่า เนมัสกับเนมูริมัสสองคำนี้เนี่ยมันต่างกันยังไง ในเมื่อมันแปลว่านอนเหมือนกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ไปฟังกันเลยค่ะคำแรกก่อนอื่นที่เราเจอเลยเนาะคือคำว่า เนมัส หรือว่า เนรุ คำนี้เราเจอตั้งแต่บทที่สี่เลยมั้งที่แบบว่าเริ่มเรียนเอ่อ verb เนาะคำนี้เนี่ยแปลว่านอนหรือว่าเข้านอน แต่จะหลับหรือไม่หลับก็ได้นะ เออ คือยังไงเราอาจจะแบบว่านอนเล่นดูทีวีอ่านหนังสือ อย่างเงี้ยใช้เนรุนะ โดยที่จำเป็นจะต้องเป็นอิริยาบถในการนอนลงไปเนาะการเอนตัวลงไปคำตรงข้ามของคำว่าเนรุก็คือคำว่าโอคิรุที่แปลว่าตื่นนะคะ ถัดมาคือคำว่า เนมูริมัสหรือว่าเนมูรุนะคะคำนี้เราจะเจอในตอนที่แบบประมาณบทที่สี่สิบกว่าเลยอะประมาณเล่มสี่มันจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เด็กทุกคนงงว่าเฮ้ยแล้วมันต่างกับเนรุยังไงคำนี้จะแปลว่าหลับหลับแบบหลับไหลหลับลึกหลับอะไรก็ว่าไปเนาะคือเราต้องปิดตาแล้วก็ชัตดาวน์ตัวเองฝันไปเลยอย่างนี้เนาะอันนี้ถึงจะเรียกว่าเนมูริมัสหรือว่าเนมูรุนั่นเองคำตรงข้ามของคำว่าเนมูรุก็คือคำว่าซาเมรุที่แปลว่าเปิดตาขึ้นมาเนาะยกตัวอย่างประโยคสองประโยคเนาะที่จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายๆเลยอย่างอันแรกนะคะทัตตามะมะเนเตชิมัตตะ กับอันที่สองทัตตามะมะเนมุเตชิมัตตะ ระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองคิดว่าข้อไหนถูกเอ่ยอ่ะหลายคนก็จะแบบว่างงเนาะมันแปลว่าอะไร <laughs> เอยอาจจะเรียนไม่ถึงนะคำว่าทัตสึเนี่ยเนาะทัจิมัสแปลว่ายืนนะแล้วก็คำว่ามามะเนี่ยมันจะเป็นไวยากรณ์ไวยากรณ์หนึ่งที่แปลว่าในสภาพอย่างนั้นทั้งๆอย่างนั้นอันนี้ก็จะแปลว่าหลับไปทั้งๆที่ยืนอยู่อืมดังนั้นเนี่ยคิดว่าข้อไหนถูกคะระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสอง เราจะใช้เนเตชิมัตตะหรือว่าเนมุเตชิมัตตะดีนะเฉลยเลยละกันเนาะเฉลยก็คือข้อสองนะคะเป็นข้อที่ถูกต้องเราจะไม่สามารถใช้คำว่าทัตตามะมะเนเตชิมัตตะได้เพราะว่าคำว่าเนมัสเนี่ยอย่างที่บอกเนาะมันต้องเป็นแบบอิริยาบถในท่านอนแบบเอนลงไปนะเราจะมาแบบว่าเอนนอนทั้งๆที่ยังยืนอยู่ไม่ได้เนาะเราต้องเป็นทัตตามะมะเนมุเตชิมัตตะเนาะก็คือแบบว่าหลับไปทั้งๆที่ยังยืนอยู่อันนี้จะถูกต้องนะคะข้อสองถูกต้อง อ่ะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจความแตกต่างของคำว่าเนรุกับเนมูรุได้นะคะก็จดจำแล้วก็นำไปใช้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของอิจิบังด้วยนะคะเรายังมีศัพท์มาสอนอีกเพียบเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย